จะได้นั่งปรกอธิษฐานจิตรูปหล่อ หลวงพ่อพระครูสถิตธรรมคุณหลวงพ่อเผยฐานังกโร ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนาสุนทรท่านเจ้าคุณหมูเจ้าคณะอำเภอพระประแดงเจ้าอาวาสวัดทรงธรรมวรวิหารพระรามหลวงจังหวัดสมุทรปราการพระครูสุภัทรกิจจาภรณ์พระอาจารย์หลายเจ้าคณะตำบลบางยอบางกระเจ้าเจ้าอาวาสวัดคันลัดพระครูเกษมคุณานุศิษย์พระอาจารย์มนเจ้าอาวาสวัดบางกระสอบพระครูสมุทรพลานุศิษย์พระอาจารย์เอียงอดีตเจ้าอาวาสวัดบางยะแพรกและเมื่อช่วงเช้าได้รับเมตตาจากพระครูวิสารพัฒนากรพระอาจารย์เหลงวัดบางเจ้าอาวาสวัดบางปิ้ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจามะทุติยามติมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาภายะติสรเนนะสหปัญจศีลังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังติสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อาเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลโสทันที
สาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะธัมมจักกัปปวัตนะวัตตนะสุตังจูตมังวรัง ได้ตั้งใจนะครับกล่าวคำถวายศาลา และ นะครับองค์รูปปั้นหลวงพ่อและพร้อมด้วยของบริวารนะครับของทางคณะเจ้าภาพนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยัง เอตัง ธัมมะสะ ภาสารัง สะปะริวารัง พุทธสา สนิกานัง ปิยชนานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ มอบถวายสารา ประดุงราบ ปั้นพินิจ และรูปเหมือน พระครูสถิตธรรมคุณ หลวงพ่อเผยฐานังโร อดีตเจ้าวาดวัดบางยะแพรก พร้อมกับของบริวาร ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์ เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญกุศล และเป็นสถานที่ประดิษฐาน องค์รูปปั้นหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมคุณ อดีตเจ้าวาดวัดบางยะแพรก ขออานิสงส์ แห่งการถวายศาลาพดุงราช ปั้นพินิจหลังนี้ ถวายไว้ณ วัดบางยะแพรก และขออุทิศ ให้กับคุณพ่อพดุง คุณแม่ลาภปั้นพินิจ และปิยชนต้นตระกูล ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมกับสิ่งของ ที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับสิ่งของ ที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และปิยชน ต้นตระกูลปั้นพินิจ ขอจงมารับ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้ว ได้อุทิศแล้ว ในวันนี้ด้วยตลอดกาลนานเทอญ
ครับเดี๋ยวจากนี้จะได้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเข้ามาหน้าสทเกษินีเชื้อฟ้าคุณเจริญและคุณพฤกษากล่อมบรรจงกราบเรียนเชิญท่านด้านหน้าอาสนะสงฆ์ครับ นะครับถึงจะได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าจากนั้นคณะเจ้าภาพได้รับเมตตาจากพระภาวนาจารย์
โตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุภวตุสัพพะรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
ซึ่งวันนี้ได้รับเมตตาอย่างสูงจากท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนสุนทรเจ้าคณะอำเภอพระประแดงเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารครับ ในชุดที่3กราบเรียนเชิญท่านสทสำเนาช้างมาก และในชุดที่4กราบเรียนเชิญท่านอดีตสสนฤมล พานดำรงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจาก รัฐพระครูเกษมคุณานุสิทธิ์พระอาจารย์มนต์เจ้าวาดวัดบางกระสอบพระครูสมุทรานุสิทธิ์พระอาจารย์เทียนเจ้าวาดวัดบางยะแพรกพระครูวิสารพัฒนากรพระอาจารย์เหลงเจ้าวาดวัดบางปิ้งและพระคุณเจ้าทุก
มีใครเราเหมาคนเดียวแล้ว ท่านขา
หนึ่งสอง สาธุ
พระอาจาร
โมทนาบุญกุศลกับทางคณะเจ้าภาพครอบครัวปั้นพินิจนะครับอยู่ในขณะนี้ นะก็ดีเลยนะด้วยน้ำพักน้ำแรงนะด้วยแรงศรัทธาของทุกคนทุกท่าน